เมื่อริ้วรอยแห่งกาลเวลาทำให้คุณไม่มั่นใจ จัดการด้วยนวัตกรรมใหม่ของการคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวหน้า Face Perfect HYA โฟร์ ดี Serum Hyaluronic Acid มีเทคโนโลยี Hymagic โฟร์ ดี เก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวครบทุกชั้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฟื้นฟูผิวอย่างตรงจุด มีสารสกัดจากดอกกุหลาบประเทศบัลแกเรีย ช่วยลด ยับยั้ง และชะลอการเกิดริ้วรอยบนใบหน้า มีสารสกัดจากดอกคอมเฟรย์ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และอะโรเวล่าลดรอยแผลเป็นให้จางลง คงความชุ่มชื่นให้ผิว อย่าให้กาลเวลาทำให้ผิวหน้าเราเปลี่ยนไป สร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่จนใครๆต้องมอง ด้วย Face Perfect HYA โฟร์ ดี Serum เพราะความสวยไม่ใช่เรื่องของอายุ